ทำไมต้องจดด้วยเหรอจะเลิกพูดได้ยัง สินค้าเดียวกันระบบเดียวกันทำไมรายได้ต่างกันล่ะทีนี้ เอาละบัดนี้เอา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  เห็นยังว่าไม่เกี่ยวกับเงิน ฮะเริ่มรู้ยังว่าไม่เกี่ยวกับเงิน จะเริ่มลดอีโก้ลงยัง จะเริ่มยัง จะเริ่มน่ารักได้หรือยัง จะเลิกพูดคำว่ารู้แล้วได้ยัง จะเลิกพูดคำว่าทำไมต้องเรียนด้วยเหรอจะเลิกพูดได้ยัง ทำไมต้องจดด้วยเหรอจะเลิกพูดได้ยัง บางคนแม่งนั่งดูอย่างเดียวแม่งไม่จดจะเลิกยังเลิกดื้อได้ยัง เพราะแม่งไม่เกี่ยวกับเงินจ้า มันเท่ตอนจ่ายเงินพันสองใครก็เท่ได้ มันเท่ได้ตอนนั้น แค่มีลิงก์นะ กูซื้อได้ปัก ซื้อแล้ว ยังไงต่อแล้วทีนี้ท่าน ยังไงต่อแล้วท่านมีลิงก์แล้วยังไง เงียบเป็นเป่าสากเลยบางคนเงียบกริบ บางคนหายจ๊อบไปเลย ห้าวตอนแรก ถูกไหมมันจะไปยากอะไรตูมหกพันบาท ถูกไหม โอ้ยแค่ซื้อไอดีมันจะไปยากอะไรตูมหกพันบาท สองวันแรกจอดแล้ว อย่าห้าวนะจ๊ะมีเงินอย่าห้าวนะจ๊ะ รู้ยังว่าแม่งไม่เกี่ยวกับเงิน มีเงินเนี่ยใครก็ซื้อได้ถูกปะไม่มีเงินตอนนี้อย่าไปกู้มาซื้อได้เลยถูกปะโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องยากในการลงทุนเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ย แต่ตอนที่ขับเคลื่อนนั่นแหละท่านเอ้ย ความรู้ถึงไหม เพราะว่าถ้าความรู้มันถึงทักษะมันถึงความเข้าอกเข้าใจมี มันต้องสร้างธุรกิจได้สิ มันต้องมียอดสิ เพราะว่า ธุรกิจเดียวกันสินค้าเดียวกันระบบเดียวกันบางคนได้ห้าแสน ต่อเดือนทุกเดือนพี่แต้มเนี่ยสองเดือนสามเดือนสองล้าน บางคนสามเดือนศูนย์บาทสามเดือนเลิกทำสามเดือนกลับไปทำงานประจำสามเดือนผีเข้าผีออก อะไรถูกอะไรผิดอะทีนี้ ฮะ ในเมื่อ เริ่มเท่ากันนะรายได้ต่างกัน แต่คุณควรตื่นเต้น เครื่องมือที่ดีอ่ะมึงหาเจอแล้ว มึงเข้าใจไหม
ค่ะ
มึงเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แต่บางคนเนี่ย ยังขาดเครื่องมือ ยังขาดผู้สอน ยังขาดการเรียนรู้แต่แต่มึงได้เครื่องมือไปแล้วอ่ะมึงไม่ดีใจได้ไง ความรู้มึงไม่ถึงไม่เป็นไรหรอกแต่มึง มึงครอบครองเครื่องมือไปแล้วเนี่ย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ผมเข้าใจฟีลผมไหม นะ เออกูยังทำไม่เป็นกูไม่เป็นไรหรอกแต่ กูได้ใช้เครื่องมือเดียวกันกับไอ้คนที่รายได้หกแสนนะเว้ย เย้ อืม เข้าใจ feel ปะ งานประจำก็เครื่องมือชนิดนึงรับจ้างก็เครื่องมือชนิดนึง แต่ตอนนี้คุณได้เครื่องมือที่ผลิตเงินเท่า คนนี้ผลิตสองหมื่นคนนี้ผลิตห้าหมื่นคนนี้ผลิตแสนหนึ่งคนนี้ผลิตสองแสนคนนี้ผลิตห้าแสนแล้วคุณอยู่ในระบบเดียวกันเครื่องมือเดียวกันอ้าวไม่ มันติ๊กถูกไปแล้วดอกแรก ต่อไปก็คือต้องเรียนรู้ให้ความรู้มันถึงไง แต่บางคนมันไม่เห็นไง มันไม่เห็นว่ามันโชคดี มันไม่เห็นว่ามันเป็นเครื่องมือ มานั่งอยู่เงี้ย โอ๊ย จะทำได้เหมือนเขาไหมคำตอบคือไม่ได้ ความรู้ตอนนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม ถ้ามันจะบอสอยู่จะทำได้ไหมไม่ได้กูตอบเลยไม่ได้ แต่ถ้าบอกบอสถ้าหนูเรียนรู้มากกว่านี้ศึกษามากกว่านี้หนูจะมีโอกาสถ้าเขาเออมึงทำได้ เข้าใจไหม แต่ถ้าไม่เรียนรู้ไม่ได้ ก็เครื่องมือเครื่องมือเดิมอะ แต่ความรู้แม่งไม่ถึงอะ มันจะไปได้ได้ยังไง